เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้ขึ้นไปจังหวัดอุดรธานีครับ จึงได้เข้าไปกราบหลวงตาที่วัดบ้านตาด และถือโอกาสเข้าชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนครับ ในรูปนี้เป็นเวลาประมาณ หกนาฬิกาครับ ตอนเช้าตรู่ผมถ่ายถ่ายรูปจากทางฝั่งวัดป่าบ้านตาดมองเข้าไปหาเจดีย์ครับ เมื่อทำกิจธุระเสร็จที่วัดป่าบ้านตาดก็อ้อมมาด้านหน้าพระเจดีย์นะครับ นี่คือด้านหน้าเดินขึ้นไปครับ จุดนี้เป็นงานศิลปะที่ผมประทับใจมากๆครับ เป็นกระถางบัวและมีชื่อของหลวงตา พระมหาบัวญาณสัมปันโน ถูกตกแต่งไว้ด้านข้างของพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ครับ จุดที่ทำให้ผมต้องอึ้งกับศิลปะที่นี่มากๆครับ นั่นคือชิ้นส่วนที่ตกแต่งที่เรามองเผินๆดูคล้ายไม้ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ เพราะแท้จริงแล้วคือทองแดงแกะสลักและฉลุลายนั่นเองครับ ที่ทึ่งและอึ้งมากๆก็เพราะว่าช่างที่ทำทองแดงได้นี่หาได้ยากมากๆครับในสมัยยุคปัจจุบันนี้ เพราะงานที่ทำด้วยทองแดง เพราะทองแดงมีความแข็งมากๆ จะสามารถจะปั๊มลายและแกะนูนสูงขึ้นมาได้ขนาดนี้ ถือเป็นงานศิลปะชั้นสูงและทรงคุณค่ามากๆครับในส่วนด้านนี้เป็นเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลครับถ้าเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสขึ้นมาทางอีสานเหนือหรือทางอุดรนะครับ ขอให้ที่นี่เป็นหมุดหมายแรกที่จะได้เข้ามากราบเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ แต่ถ้าท่านใดจะมาแต่เช้าเพื่อจะมาใส่บาตรที่วัดบ้านตาด ก็ประมาณ เจ็ดโมงถึง เจ็ดโมงครึ่งครับ พระก็จะเริ่มบิณฑบาตที่หน้าวัดครับ